ห้ามอุยนะ
ที่แบบพอ เอาปลามาใกล้ๆเลย
เบรกเบาๆหน่อยนะครับ โอ้โหกดปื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 ด
เป็นท่านวิทย์เหรอวะ โดนปลาที
นี่แซวนะโออ่ะนะโอก๊อฟแซว
สู้มาลูก
คือให้ปลาสู้ใช่ไหม
ใช่ วิ่ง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  มาแล้ว
เอาเราจุ้ยเอาเราจุ้ยเอาเราจุ้ย
โอ้โหโห
ดูนะครับ ดูนะครับว่าปลาอะไรนะครับเมื่อกี้เราเห็นกันแล้วแต่เราทางบ้านยังไม่เห็นนะครับ กุเลาบิ๋มครับ ตัวนี้ไม่ต่ำกว่าสิบโล
ปั๊มเลยครับปั๊มเลยครับ
เดี๋ยวเรือช่วยครับ ใครไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นแค่ตัวประกอบหลบไปนะครับพระเอกกำลังมาครับ
เก็บสายกำลังเก็บสายครับ
ตัวประกอบหลบหน่อยนะครับ
ผมเมื่อกี้ผมเห็นว่าเก็บเก็บมาได้สี่หนึ่งแล้วมันออกไปสองสี่ผมต้องเอาเรือตามให้เลย
ตัวประกอบหลบนะครับตัวประกอบทั้งหลายครับหลบนะครับ
เยียบรู้จัง
เรื่องนี้ครับหนังชีวิตนะครับ
ครับ
หนังชีวิตของโอชิน วันนี้เกือบไม่ได้ลงเรือแล้วนะครับถอดใจกันหมดแล้วนะครับ วิ่งรถกลับไปถึงเพชรบุรีโดนเรียกกลับมาใหม่
เอา เอาค่าเรือไปซื้อเหยื่อกันคนละสองพันอ่ะ อย่างฮะ อย่างกันน้องอย่างเงี้ย
วันนี้มากับใคร
คำพูดนี้ โดนอยู่คนเดียวนะ
เจมดูดีๆเล็งดีๆเดี๋ยวพอพอปลาขึ้นมาปุ๊บไอผ่อนเบรกไว้เลยนะครับ มันจะมีจังหวะสุดท้าย
มองไม่เห็นเลยต้องขึ้นต่ำ
พอขึ้นใกล้ปุ๊บแล้วผ่อนเบรกรอไว้เลยนะ
เอา
โอเค เรียบร้อยครับ กุเลาควายครับ
เราควาย
เป็นไงบ้างครับ วันนี้เกือบจะถอดใจเลยใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ